สวัสดีแฟนเพจจ่าพากมาพูดถึงเรื่องนั้นหน่อยเรื่องที่มีพระอายุเกือบ100 ปี ไปลวนลามผู้หญิงผู้หญิงเขาอัดคลิปวิดีโอตั้งไว้ไปแจ้งหมอปลาแล้วหมอปลาบุกไปถึงวัดเมื่อวานเนี่ยชื่อว่าพระแสงอะไรเนี่ยในมุมของพระพูดกันในมุมของพระก่อนพระอายุเกือบ100 ปี ผมว่าความต้องการทางเพศสัมพันธ์ผมว่าน่าจะไม่มี ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่แกทำแกจะรู้หรือไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแกอาจจะหลงหลงลืมลืมผมไม่รู้ในมุมของพระผมไม่ออกความคิดเห็นดีกว่า แต่ในมุมของสีกา คุณไปไหว้พระเอาละไม่ว่าใครจะบอกให้คุณเข้าไปใกล้แค่ไหน คุณก็รู้ว่าสิ่งที่จะทำมันผิด คุณเข้าไปทำขี้แมวอะไรบนนั้นอ่ะใช่ไหมล่ะผมเห็นแล้วในข่าวอ่ะพระแกนั่งอยู่บนเตียงเขาบอกให้คุณขึ้นไปตามใจใครบอกแหละคุณก็ไม่สมควรขึ้นไปใช่ไหมล่ะคุณมาไหว้พระไหว้ไกลๆก็ได้พระไม่ต้องขึ้นไปถึงตัวไม่ต้องแตะเนื้อต้องตัวการแตะเนื้อต้องตัวคุณก็รู้ว่ามันผิดคุณว่าผมพูดถูกไหมล่ะมันไม่สมควรขึ้นไปไม่ว่าแหละพระแกจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ไม่เกี่ยวแต่คุณขึ้นไปไม่ได้อย่าขึ้นไปเด็ดขาดนั่นในมุมของสีกาคุณจะอัดคลิปเพื่อแบล็กเมย์แบล็กอะไรผมไม่รู้แต่สิ่งที่คุณทำผมว่ามันผิดคุณรู้อยู่พระแตะเนื้อต้องตัวมันผิดอย่าขึ้นไปใช่ไหมล่ะถ้าคุณจะไปไหว้พระคุณไหว้ไกลๆก็ได้พระไม่จำเป็นต้องขึ้นไปใกล้ขนาดนั้นคุณไปให้เขาลูบหัวคุณก็รู้ว่ามันลูบไม่ได้หรอกคุณขึ้นไปทำไรใช่ไหมล่ะนั่นในมุมของสีกาเอาในมุมของพระที่นั่งข้างๆด้วยพระที่นั่งอยู่ใกล้ๆพระแสงอ่ะคุณก็รู้ว่ามันผิดแล้วคุณให้ขึ้นมาทำไมสีกาเข้าไปหาคุณต้องห้ามไม่ใช่ว่าคุณไปโยนให้เข้ามาอีกเข้ามาอีกคุณก็รู้แล้วเข้าไปทำไมมันผิดคุณไม่ดูแลเลยคุณไม่ดูแลพระอาจารย์ของคุณเลยผมไม่รู้ว่าคุณมีวัตถุประสงค์อะไรที่จะให้พระอาจารย์ดังหรือว่าอะไรผมไม่รู้แต่สิ่งที่คุณทำมันผิดคุณให้ขึ้นมาทำไมผมงงกับคุณมากเลยสมควรโดนด่าพระที่นั่งอยู่ข้างๆอ่ะพระที่ดูแลพระอาจารย์พระแสงอ่ะสมควรโดนด่าเพราะว่าคุณให้เข้าไปทำไมผมไม่เข้าใจคุณเลยคุณเห็นอยู่ว่าถ้าทำท่าใกล้ๆแล้วคุณก็บอกให้ถอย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 อย่าเข้าไปใกล้มันบาปมันบาปคุณก็พูดดิคุณมีปากคุณไม่พูดคุณรักพระอาจารย์ของคุณยังไงคุณทำแบบนั้นได้ยังไงคุณเห็นอยู่ว่าขึ้นไปแค่แล้วคุณให้ขึ้นไปทำไมอ่ะใช่ไหมล่ะคุณก็บอกสิอย่าเข้ามาแค่แรงมันบาปไม่ใช่ว่าคุณนั่งเงียบโยนให้เข้ามาบักเหลียวมันไม่ได้คุณไม่ดูแลพระอาจารย์ของคุณเลยคุณอยู่ทำไมไม่รู้คุณสึกไปมาเรื่องไอ้อวดอุตริหน่อยไอ้เรื่องที่ว่ากินจีและบูชาเกียผมไม่รู้ว่าพระอาจารย์แกรู้ไหมเรื่องนี้เพราะแกแก่แล้วมันไม่แน่นะอาจจะเป็นลูกศิษย์ข้างกายไปอวดอุตริเองว่าขี้ว่าเยี่ยวของพระอาจารย์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มันไม่แน่นะเรื่องนี้นะผมไม่รู้แหละว่าแกรู้ไหมแต่ว่าแกอายุ20 90กว่าแล้วผมคิดว่าแกไม่รู้พระที่อยู่ข้างกายแหละไปอวดอุตริเองแล้วก็เรียกคนเข้าวัดเพื่อหาเบี้ยเข้าวัดไม่พอผมไม่รู้ใช่ไหมล่ะเอาในมุมหมอปลาบ้างมีสีกามาแจ้งกับหมอปลาแล้วมีคลิปวิดีโอเรียบร้อยว่ามีพระจับนมนี่หมอปลาแกก็ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่ามันมีหลักฐานครบเลยมีคลิปมีอะไรเรียบร้อยในมุมของหมอปลาแกก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าแกไปเพราะมันมีคลิปวิดีโออันนั้นในมุมของหมอปลา